สวัสดีครับ วันนี้ก็จะติดตั้งเบาะแค็ปของ ดี-Max All New นะครับ ดี-Max ตัวนี้ก็จะเริ่มที่ปี สองพันสิบสอง ถึงปี สองพันสิบเก้า นะครับ เบาะแค็ปแบบฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนะครับ มีโครงเหล็กด้านใน มาดูตัวพิงก่อนนะครับ ตัวพิงก็จะมีขาเสียบ สามขานะครับ ตัวนี้เราจะไปเสียบเข้ากับตัวรถ แล้วก็มีขาด้านล่างนะครับ อันนี้เราจะยึดด้วยน็อตเบอร์สิบนะครับ แล้วก็ตัวนั่ง ตัวนั่งก็สามารถเปิดเป็นสองท่อนได้นะครับ แล้วก็ยิงสกรูสี่ตัวนะครับ ตัวฟองน้ำก็เนื้อแน่นนะครับ เนื้อแน่นนั่งนุ่มนั่งสบายนะครับ เราผลิตตรงรุ่นนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการติดตั้งครับ ตัวพิงหลังเบาะเดิมสามารถแกะออกได้เลยนะครับ มันจะเป็นกิ๊บข้างในนะครับ เราก็สามารถแกะออกได้เลย เบาะแค็ปเราผลิตแบบฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนะครับ มีโครงเหล็กด้านใน แล้วก็ผลิตตรงรุ่น ลูกค้าสามารถเลือกสีเลือกลายได้นะครับ สินค้าเป็นงานสั่งนะครับ เราไม่ได้สต็อกสินค้าไว้ ฉะนั้นลูกค้าท่านใดสนใจก็คือต้องมาสั่งวางมัดจำไว้ก่อนนะครับ พอเราถอดออกมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ขาเบาะจะมาเสียบเข้ารูนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ด้านล่างเปิดขึ้นมานะครับ ก็จะเจอรูนี้นะครับ
ตอนนี้เขาเรียกฟองน้ำฉีด
นำตัวพิงมาติดตั้งก่อนนะครับ พอเสียบขาข้างบนสามขาเสร็จแล้วก็ตัวด้านล่างเราจะยึดด้วยน็อตเบอร์สิบนะครับ น็อตเบอร์สิบพร้อมแหวนเราแถมมาให้นะครับ ร้านอยู่ในตลาดศรีวลีพลาซ่านะครับ ซอยวัดศรีวลีน้อย ตำบลบางฉลง อำเภอบางพลีนะครับ จังหวัดสมุทรปราการ ลูกค้าท่านใดมาไม่ถูกก็แอดไลน์มานะครับส่วนตัวนั่งนะครับ ตัวนั่งเราก็จะมาวางตัว ดี-Max ปี ดี-Max All New เราจะกะเอานะครับ โดยใช้ฝาเปิดกล่องเครื่องมือนะครับ เป็นตัววัดให้มันสามารถเปิดได้ง่ายนะครับ เสร็จแล้วก็ ยิงสกรูสี่ตัวนะครับ ถ้าเราวางสูงมันก็จะ ค่อนข้างเปิดยากนะครับหรือถ้าวางหย่อนเกินไปตรงช่องขาเรามันจะแคบนะครับ ก็กะเอาพอดีพอดีนะครับ ให้สามารถเปิดฝากล่องเครื่องมือได้ง่ายนะครับ ก็จะเป็นระดับที่เหมาะสม เบาะแคปราคา ห้าพันสองร้อย บาทนะครับ เราทำเต็มชุดนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจเต็มชุดก็ สั่งได้นะครับเลือกสีเลือกลายได้ เบาะแคปนั่งสบายนะครับไม่เลื่อนไม่ไหลไปไหน พี่น้องท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดก็สั่งไปติดตั้งได้นะครับก็ติดตั้งไม่ยากเราออกแบบตรงรุ่นนะครับ สามารถติดตั้งเองได้ครับผม เราก็ส่งให้ทั่วประเทศนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับติดต่อสอบถามได้ครับผมสวัสดีครับ
ถ้าสั่งยางปูพื้นบอกด้วยนะว่าติดเบาะแค็ปแล้วก็จะตัดมาพอดี ถ้าอยากถ้าสั่งยางปูพื้น ต้องบอกว่าติดเบาะ